ครับไปดูความคืบหน้าการแก้ปัญหาลิงที่จังหวัดลพบุรีครับนอกจากแผนปฏิบัติการจับลิงในตัวเมืองย้ายไปอยู่สวนลิงที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้ทางจังหวัดและหน่วยงานต่างๆกำลังหาแนวทางแก้ปัญหาลิงในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชอำเภอชัยบาดาลครับเพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีปัญหาลิงสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับนายพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหารือร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อหาแนวทางวิธีการแก้ปัญหาลิงบริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชอำเภอชัยบาดาลที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบัวชุมตำบลศิลาทิพย์และตำบลซับตะเคียนโดยนำข้อมูลทั้งหมดไปศึกษาผลกระทบจากลิงรวมถึงแนวทางการแก้ปัญหานะครับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ถูกมองไว้สำหรับเป็นสถานที่อยู่ใหม่สำหรับลิงจากตัวเมืองลพบุรีหรือว่าลิงตึกมีการสร้างคอกรั้วกั้นกว้างใหญ่นะครับเป็นแผนที่เขาถูกมองไว้แต่แรกขณะที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ระบุว่าการย้ายลิงตึกลพบุรีไปยังเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชยังมีอีกหลายขั้นตอนครับโดยเฉพาะการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านรอบพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชมีพื้นที่กว่า 8,000 ไร่นะครับมีความอุดมสมบูรณ์มีพันไม้หลากหลายนอกจากนี้ยังสำรวจพบสัตว์ป่าหลายชนิดและเป็นป่าต้นน้ำที่มีความสำคัญด้วยครับ